MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน ห้า นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ MACO Sharing Podcast อี พี ที่ เก้าสิบเก้า กันค่ะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับเทรนด์สื่อโฆษณานอกบ้านที่น่าจับตามองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ โดย Wallet Media นะคะ แล้วก็ Tristy Media Agency โฆษณาเนี่ย เขาได้ทำการสำรวจแล้วก็รวบรวมรายงานที่มุ่งเน้นไปในเรื่องของทิศทาง หรือว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมสื่อโฆษณานอกบ้านสำหรับปีนี้ค่ะ โดยในรายงานนะคะ ก็ได้โฟกัสไปที่เรื่องของกิจกรรมนอกบ้านแล้วก็สื่อโฆษณานอกบ้านโดยเฉพาะเลยแหละค่ะ ซึ่งเป็นสื่อที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เราจึงไม่พลาดที่จะนำมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือเทรนด์ที่ถูกระบุไว้ในรายงานค่ะ อย่างแรกก็คือ Art Installation นะคะ หรือว่าการติดตั้งงานศิลปะ ซึ่งจากการศึกษาในปี สองพันยี่สิบ ของ YouGov นะคะ บริษัทด้านงานวิจัย แล้วก็ข้อมูลสาธารณะระดับโลกเนี่ย เขาก็พบเลยนะคะว่าผู้บริโภคกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชอบเข้าร่วมกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ แล้วก็ในหลายๆคนเนี่ยก็ยังชื่นชอบงานศิลปะด้วย ซึ่งปัจจุบันนะคะ หลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่าเราเนี่ยต่างก็ชื่นชอบที่จะถ่ายรูปเพื่อเก็บโมเมนต์แล้วก็แชร์บนโซเชียลมีเดียของเรานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกหรือว่าแพลตฟอร์มของ ไอ จี เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าอัศจรรย์มาก เนื่องจากมีการจัดองค์ประกอบที่ดูดี แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพหรือว่าแชร์รูปภาพโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งการที่แบรนด์หรือว่านักการตลาดทำแคมเปญที่มีเรื่องของอาร์ตหรือว่างานศิลปะที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้แบรนด์นะคะ มีพื้นที่หรือว่าเพิ่มพื้นที่ของตัวเองบนสื่อโซเชียลมีเดียได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากเมื่อถูกใจผู้ชมนะคะ ก็จะถูกการถ่ายรูปแล้วก็แชร์ลงโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสสำหรับการสร้าง conversation หรือว่าเพิ่ม engagement ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคด้วยล่ะค่ะ มาต่อกันที่เทรนด์ที่สองค่ะ ก็คือเรื่องของ Pop Up แบรนด์นะคะ สามารถใช้ Pop Up Store เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการกระตุ้นยอดขายออนไลน์ ไปกับกลุ่มชุมชนที่ขับเคลื่อนโดยออฟไลน์ได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ดีเลยนะคะ อย่างน่าทึ่งในการส่งเสริมหรือว่าสร้าง awareness เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีในการเพิ่มโอกาสเข้าถึงแบรนด์ หรือว่าสร้างการมีส่วนร่วมบนโลกออฟไลน์นะ เราก็จะเห็นได้อย่างเช่นมีการ อ่า launch ผลิตภัณฑ์ใหม่ต่างๆเนี่ยก็จะมีการตั้ง pop up store หรือว่าตั้ง อีเวนต์ขึ้นมาเพื่อให้คนในโลกออฟไลน์เนี่ยค่ะได้เข้าถึงแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงเทรนด์ที่สามนะคะ ก็คือเทคโนโลยีสุดล้ำที่ยังคงมาแรงอย่าง เอ อาร์ หรือว่า วี อาร์ นะคะ ซึ่งการได้รับความนิยมของ Metaverse เนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิดความสนใจอย่างมากในอุปกรณ์ประเภท เอ อาร์ วี อาร์ ค่ะ ในฐานะเครื่องมือที่จะนำพาผู้บริโภคหรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยเดินไปสู่โลกแห่งอนาคตนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามการใช้อุปกรณ์ เอ อาร์ หรือว่า วี อาร์ เนี่ยถูกขยายไปไกลกว่าการเป็นเพียงแค่ประตูสู่ Metaverse นะคะ อย่างกับสื่อนอกบ้านเองนะคะ ก็ได้มีการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ เนี่ยมาใช้กันบ้างแล้วนะคะ เช่นการใช้ร่วมกับมือถือในการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้บริโภคหรือว่าผู้พบเห็นสื่อเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์เสมือนจริงผ่านมือถือนั่นเองค่ะ เทรนด์ที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของประสบการณ์ทางกายภาพและดิจิทัลค่ะ ในขณะที่โลกเนี่ยค่อยๆกลับสู่ภาวะปกติหลังจากเจอโควิด สิบเก้า ไปนะคะ ก็ทำให้เทรนด์ในเรื่องของการตลาดเชิงประสบการณ์ถูกผสมผสานระหว่างประสบการณ์เสมือนจริงและประสบการณ์จริงเนี่ยเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อสร้างความน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่เทรนด์ที่ห้าค่ะ ก็คือเรื่องของ เอ็น เอฟ ที หรือว่า Non Fungible Token นะคะ สินทรัพย์ใหม่มาแรงในยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะ ซึ่งยุคถัดไปของ เอ็น เอฟ ที นะคะ จะถูกนำไปปรับใช้กับเรื่องของ Loyalty Program สำหรับลูกค้า โดยในปีนี้นะคะ Smart Brand ต่างๆเนี่ยก็จะดำเนินรอยตาม Louis Vuitton หรือว่า Starbucks นะคะ ซึ่งเป็นสองแบรนด์ที่ได้มีการนำเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมาใช้ในการส่งมอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการสร้างสิทธิประโยชน์พิเศษกับลูกค้าอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งจะคล้ายๆกับการสะสมแต้มเพื่อแลกของรางวัลในปัจจุบันค่ะ มาต่อกันที่เทรนด์สุดท้ายค่ะ ก็คือ ดี โอ โอ เอช หรือว่าสื่อโฆษณานอกบ้านแบบดิจิทัลนะคะ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยทำให้โฆษณาดิจิทัลนอกบ้านนะคะ ดึงดูดแบรนด์มากยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ความสามารถในการวัดประสิทธิภาพของแคมเปญค่ะ ด้วยความสามารถเชิงโปรแกรมในสื่อโฆษณานอกบ้านแบบดิจิทัลนะคะนำไปสู่ในเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์ในเรื่องของ Target แล้วก็รวมถึงการซื้อสื่อค่ะ แล้วก็ยังสามารถมีความยืดหยุ่นในเรื่องของความครีเอทีฟให้กับนักโฆษณาอีกด้วยค่ะ แล้วก็การวัดผลและการกำหนด Target ใน ดี โอ เอช เนี่ยทำให้สื่อนะคะมีความรับผิดชอบ แล้วก็ได้เปรียบเหนือสื่ออื่นๆเลยล่ะค่ะ เนื่องจากยุคนี้นะคะเป็นยุคที่จะต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการเข้าถึงสื่อโฆษณานอกบ้าน โดยในปีนี้นะคะ โฆษณากลางแจ้งส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกติดตั้งด้วย Bluetooth Beacon นะคะ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลไปยังผู้ชมเพื่อนำไปสู่การสร้าง Interactive ระหว่างผู้พบเห็นกับโฆษณาค่ะ โดยจะทำงานร่วมกับ Big Data นะคะ โดยผู้โฆษณาเนี่ยจะทำการปรับเปลี่ยนเนื้อหาของโฆษณาเนี่ยได้ความต้องการแล้วก็สอดคล้องกับผู้บริโภคในสถานที่นั้นๆค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสในเรื่องของการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของจำนวนในการมองเห็นสื่อมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในเรื่องของข้อมูลเนี่ยก็จะถูกรวบรวมเก็บเป็น Data เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงการกำหนดเป้าหมายแคมเปญหรือว่านำเสนอการโฆษณาในครั้งถัดไป หรือว่าให้สอดคล้องหรือว่าเกี่ยวข้องกับตามบริบทของแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า เทรนด์สื่อโฆษณานอกบ้านที่น่าจับตามองในปีนี้ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบทความที่น่าสนใจแบบนี้จาก เว็บ exchange four media dot com นะคะ เว็บไซต์ที่รวบรวมบทความเกี่ยวกับการตลาดแล้วก็การโฆษณาเอาไว้มากมายเลยนะคะสำหรับอาทิตย์หน้าจะกลับมาพร้อมกับ topic อะไร กด subscribe MACO เอาไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ